ขึ้นแล้ว
ทำไมพูดอย่าง
ก็รวย
รักน้องครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับคืนนี้คืนที่สามแล้วนะครับใครเดินทางกลับบ้านเลยก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพใครยังไม่ได้กลับอยู่เที่ยวก่อนก็ขอให้เที่ยวให้สนุกแล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มาที่นี่แล้วไม่รู้จักว่าเซเว่นอยู่ตรงไหนหรือว่ารถมีอุบัติเหตุหรือว่าแบบรถเสียโทรหาลุงโลดครับออกได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเมื่อคืนนี้ก็ออกไปดูน้องๆมา
ครับ ไม่เป็นไรครับผมอยู่บ้านอย่างเดียวอยู่ห้องสวดมนต์
เป็นกู้ภัยนะครับก็ไปดูน้องๆขอบคุณครับที่รักน้องๆ
ขอให้หัวหน้ามีงานตลอดทั้งปีนะครับไม่มีหยุดหย่อนเลยนะครับ
ขอบคุณครับ โยฮิ ก็ขอให้ ปู่ดำแสนสิริจันทรา โดยบรรดาโชคลาภความสำเร็จความมั่งคั่งให้กับ พระเอกศรรามผู้เป็นเจ้าภาพทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรและท่านผู้ชมทุกท่านที่นั่งชมนั่งตากฝนกันตั้งแต่คืนแรกจนถึงคืนนี้และท่านผู้ชมที่อยู่ ในไลฟ์สดทุกท่านด้วยนะครับ รถติดลมไปช่วย โยฮิ
ขอบคุณป้ายไฟด้วยนะครับป้ายไฟน้องเต๋าน้องบาสน้องเอ็กซ์
ดึงปลายขึ้นหน่อย
เดี๋ยววันนี้จัดให้แจ่มๆนะครับ
ตัด ฉาก
ขอบคุณนะครับ เอ็ม ซี ศรรามน้ำเพชรนะครับที่ติดตามมาให้กำลังใจกันนะครับ ทุกๆสถานที่เลยชื่นใจมากดีใจมากนะครับก็ขอให้บุญบารมีของปู่ดำแสนสิริจันทรานะครับบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ บึงการบึงโขงหลงนะครับถ้ำนาคาถ้ำนาคี ปกปักรักษานะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดกลับไปนะครับหยิบจับอะไรก็ขอให้ได้รับเป็นเงินเป็นทองนะครับร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เผื่อปีหน้าฟ้าใหม่เรามีโอกาสก็จะได้กลับมาร่วมบุญกันอีกครั้ง
ฮิ
เดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้แจ่มๆเดี๋ยวจัดให้
ก็ฉากบางจุดนะครับฉากบางจุดอาจจะต้องเอาลงต่ำหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลมผ่านไม่ได้อาจจะอ่อนสวยสักนิดนึงนะครับ
ทำใจ ก็ขอให้เจ้าภาพนะครับคุณศรรามอเนกลาภ ประสบพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยนะครับ
ตอนนี้ฝนก็บางเบาลงไปแล้วนะครับ พี่น้อง
ปีพาดตีดีเหลือเกิน อยู่กันครบไหมเนี่ย เมื่อคืนก็ออกไปทำบุญมาประมาณตีสามได้ นะครับ ไปถวายของให้ปู่ กลับมาเช้าเลย ฮิ ตอนนี้ฝนเริ่มเบาแล้วนะครับ เราถือว่าเป็นน้ำมนต์กันแล้วกัน ระวังนะครับโครงเหล็กซ้ายขวา ระวังไฟนะครับสายไฟอยู่ในน้ำบางเส้นด้วยนะครับ เยอะฮิ
อะไรนะ
เก้าอี้ไม่พอนะครับไปหยิบในรถสีขาวตัวต่อได้เลยครับเก้าอี้ฟรีมาทำบุญนะครับ รถจอดอยู่ข้างหลังครับ ฮิ ขอบคุณครับ
โอ้ย เหน็บมือ ครับ
ให้เราไม่รวยครับให้แข็งแรงครับให้มีคนรักเยอะๆครับ สาธุสาธุสาธุ ครับ ปรบมือให้กับเจ้า